สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูบุ๋มอีกแล้ว วันนี้เราจะมาพบกันในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ตามที่ครูได้แจ้งเข้าไปในไลน์แล้วว่า ในวันนี้เราจะทำด้วยกัน 2 หน้า 2 lesson ด้วยกันนะคะ คือ 1 lesson 1 เรื่อง food หน้านี้ใช่ไหม ให้นักเรียนเปิดตามครูไปเลยนะคะ lesson 1 เรื่อง food และเรื่องที่ 2 หน้าที่ 2 lesson 2 เรื่อง article ในหน้าแรกไม่มีอะไรมากนะคะ เห็นข้างล่างไหมลูก ข้างล่างเขาจะมีรูปให้ใช่ไหม แล้วก็ให้เราหาคำศัพท์ลงไปเพื่อที่เราจะมาหาข้างบนกันว่าคำที่เราหานั้นอยู่ตรงไหนบ้างถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าใครมี Dictionary ให้เตรียมขึ้นมาพร้อมๆกับครูเลยนะคะครูให้เวลาเตรียม Dictionary นะ ระหว่างที่นักเรียนหา Dictionary นะคะ ในเรื่อง food ครูถามก่อน food แปลว่าอะไร food แปลว่าอะไรลูก food ตัวนี้คืออาหาร ในเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปนี้คือเรื่องอาหารนะคะพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำที่หนึ่งกันเลย คำที่หนึ่งรูปนี้เป็นรูปอะไร ไหนลองช่วยกันวิเคราะห์ซิไหนเด็กๆลองวิเคราะห์ ลองดูรูปและตอบครูซิว่า รูปที่นักเรียนเห็นเป็นอะไรรูปแรกนะคะ รูปแรกครูบุ๋มเฉลยว่ามันคือลูกกวาด ลูกกวาดภาษาอังกฤษ คือ candy นะคะ ลูกกวาดหรือลูกอมนั่นเอง มาดูรูปที่สอง รูปที่สองคือขนมปัง ขนมปังภาษาอังกฤษ คือ B R E A D bread bread แปลว่าขนมปังไม่ใช่ bed นะ bed คือเตียง bread คือ ขนมปังนั่นเองนะคะ ภาพที่ 3 คืออะไรลูก โดนัทใช่ไหม โดนัท D O U G H N U T ไม่ใช่ ไม่ใช่โดนัทแบบนี้นะ หลายคนเข้าใจว่าโดนัทเขียนอย่างนี้ ผิดนะคะ โดนัทไม่ได้เขียนอย่างนี้นะลูก โดนัทสะกดว่า D O U G H N U T อ่านว่าโดนัทนะคะ ภาพที่ 4 ภาพที่ 4 ดูภาพที่ 4 สิ คืออะไร ภาพที่ 4 คืออะไร ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น P O P C O R N ป๊อปคอร์นคือข้าวโพดคั่ว <laughs> ใช่ไหมข้าวโพดคั่วงานวัดใช่ไหมแต่เข้าโรงหนังเขาเรียกว่าป๊อปคอร์น ต่อมามาดูภาพที่ 5 ค่ะ ภาพที่ 5 คือขนมอะไรคะ คือคุกกี้นั่นเอง C O O K I E S ทำไมถึงต้องมี S เพราะว่าคุกกี้มีหลายชิ้นใช่ไหม ภาพที่ 6 ดูแล้วเขียนเลยคือพิซซ่านะคะ ภาพที่ 7 ทันไหม เขียนไปพร้อมกับครูเลยนะ โห ตัวใหญ่ขนาดนี้ใครดูไม่ออกว่าคืออะไร เดี๋ยวนะถ้าใครเขียนเป็ดมานะ <laughs> ภาพนี้คือไก่นะคะ C H C H I C K K E N chicken คือไก่นั่นเอง ภาพที่ 8 hamburger H A M B U R G E R hamburger ก็คือ hamburger นั่นเอง ต่อไปภาพที่ 9 อะไรคะ ขนมปังมีไส้ตรงกลาง เราเรียกมันว่าแซนด์วิช S A N D W I C H คือแซนด์วิช และสุดท้าย ภาพสุดท้ายคือเค้ก C A K E อ่ะ ลอกตามครูเลย ให้เวลา 5 วินาที ถ้าใครอยากได้มากกว่านั้น กด pause กด stop ไว้ แล้วลอกตาม อ่ะถ้าเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วข้างล่างเนี่ย เราได้คำศัพท์แล้วใช่ไหม10คำ10 ตัว ต่อไปคือการหาคำศัพท์ด้านบน ว่าคำที่เราหาเนี่ยไปซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ การเล่นแบบนี้นะ ตัวอักษรอย่างนี้ได้ไหม อันนี้ยังไม่ใช่นะ อันนี้สมมุตินะ ถ้านักเรียนจะหา อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหมลูก อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆ เรามาดูกันว่าคำแรกนั้นคำว่า candy หรือถ้านักเรียนเจอคำไหนก่อนนักเรียนสามารถเขียนได้เลยนะคำแรก คำแรก คำแรก ที่นักเรียนเจอคือคำไหน อ่ะ ครูเจอแล้วสองคำสามคำ ให้นักเรียนลองหาไปก่อนนะ ลองหาเองก่อน แล้วกด stop ไว้ กดหยุดไว้ กด pause ไว้นะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วค่อยเปิดดูคลิปเฉลยของครูระหว่างนี้สมมุติว่านักเรียนทำเองเสร็จแล้ว มาดูเฉลยครูกันเลยดีกว่า คำแรกที่ครูเจอคำนี้เลยค่ะ คุกกี้ ใช่ไหม <coughs> ใช่ไหมคะ ต่อไปครูเจอคำที่สอง ครูเจอคำว่า แซนด์วิช ครูเจอสองคำแล้วนะ คำที่สาม แฮมเบอร์เกอร์ มีคำไหนอีก เจอคำไหนอีก มีไหมคะ ครูเจอคำว่า candy เพิ่ม ครูเจอคำว่า โดนัท มีคำไหนอีกที่นักเรียนเจอ ครูเจอคำว่า ป๊อปคอร์น อ้าว เจอคำว่าป๊อปคอร์นแล้ว เจอคำว่า chicken มีคำไหนอีกที่นักเรียนเจอ มีไหมคะ bread bread ไม่ใช่ bed bed B E D bed คือเตียง bread แปลว่าขนมปังนะคะ ครบยัง ครบ 10 คำหรือยัง ขาดอีก 2 คำอ้อเจออีกแล้ว 1 คำ คือคำว่า C A K E cake นะคะ ครบหรือยังเนี่ย ขาดอีก 1 คำ 1 คำนั้นไปซ่อนอยู่ตรงไหนนะเจอแล้วใครไม่เจอ Kruboom เจอแล้วนะคะคำนี้คือคำว่าพิซซ่า เห็นไหมว่าคำบางคำตัวขึ้นต้นจะเหมือนกัน แต่การลากแนวนอนแนวตั้ง แนวเฉียงไม่เหมือนกันนะคะะถ้าใครทำเสร็จหน้านี้แล้ว ดูเฉลยนะคะ แล้วตรวจดูซิว่าตรงกับของครูหรือเปล่า เสร็จแล้วมาดู lesson 2 lesson 2 คือเรื่อง article article ก็คือคำนำหน้าคำนามที่เป็นเอกพจน์คำนามที่เป็นเอกพจน์คือคำนามที่นับได้นะคะคำนามที่เราสามารถนับได้อะไร เรามาดูวิธีการใช้กันคำนาม article ที่ครูจะยกมาสอนในวันนี้คือคำว่า a an และ the นะคะ เรามาดูกันว่า a an the จะใช้ตอนไหน ครูจะใช้หน้านี้นะ ให้นักเรียนดูตาม ตรงนี้ง่ายมากๆ ถ้านักเรียนตั้งใจฟังครูแค่ 5 นาที ครูขอเวลาแค่ 5 นาทีในการที่นักเรียนตั้งใจฟังครูนะคะ อย่างเมื่อตอนเช้าที่ครูส่งคลิปคลิปหนึ่งไปให้นักเรียนดูนะคะ เรื่องการใช้ a and the เขาให้นักเรียนจดจำว่า a ใช้กับ คำใดก็ได้ใช่ไหมที่นับได้ แต่ an ใช้กับตัวใดก็ได้ที่ขึ้นต้นด้วย a e I O U ซึ่ง 5 ตัวนี้ นักเรียนดู 5 ตัวนี้คืออะไร คือสระใช่ไหม สระในภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 5 ตัวก็คือ A E I O U ใช่ไหมคะ ส่วนอีก 21 ตัวอักษรที่เหลือของภาษาอังกฤษใช้ A ไว้ข้างหน้านะคะ แต่นักเรียนต้องจำ 5 ตัวนี้ใช่ไหม ครูบุ๋มมีวิธีที่ให้นักเรียนจำง่ายกว่านั้น และนักเรียนจะใช้ได้ตลอดไปเลยนะคะ ออกเสียงออ่าง สมมุติ A ใช้แทน ใช้นำหน้าคำอะไรบ้าง มาดูสมมุติคำว่า B I R D bird นก แปลว่านก นักเรียนจะใช้คำไหน นักเรียนจะใช้คำไหนคะ จะใช้ a an a หรือ an ก่อน เอา a หรือ an ก่อน เอา a หรือ an ก่อน ไหนลองคิดตามสิ b b ออกเสียงว่า bird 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 สะกดยังไง บอใบไม้ใช่ไหม บอใบไม้ไม่ใช่ออ่าง บอใบไม้ แล้วมันคือตัว b ตัว b อยู่ใน 5 ตัวนี้ไหมคะ ไม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้น b bird นกไม่ได้ขึ้นต้นด้วย a e I O U เพราะฉะนั้น ต้องเติม a ใช่ไหม a bird คือนก นกตัวไหนก็ได้ ไม่เฉพาะเจาะจงนะ สมมติมีนกอยู่บนกิ่งไม้ 5 ตัว ครูบุ๋มบอกว่า ฉันอยากกินนกหนึ่งตัวนั้น จะต้องใช้อะไร ใช้ a bird คือหนึ่งตัวตัวไหนก็ได้ใน 5 ตัวนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ครูบุ๋มเจาะจงว่าต้องเป็นนกตัวนั้นเท่านั้น นกตัวที่ 2 เท่านั้น เราต้องใช้คำว่า the bird the ตัวนี้ใช้เจาะจง เจาะจงว่าเราต้องการสิ่งไหนอย่างเช่นว่ายกตัวอย่างนะคะ สมมุติเราอยู่กันในห้องเรียน ครูต้องการให้นักเรียนคนหนึ่ง ในห้องเรามี 12 คนเนี่ยแหละป.5 ปีนี้มี 12 คน ครูต้องการ 1 คน ออกไปกวาดห้องหน้าบ้าน ออกไปลบกระดานก็ได้ ครูต้องการใช้นักเรียนหนึ่งคนไปลบกระดาน ครูต้องใช้คำว่าอะไร ใครก็ได้ ครูบอกนักเรียนใครก็ได้ไปลบกระดานให้ครูที ครูต้องใช้อะไร ใช้ a ใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ครูระบุตัวนักเรียนครูชี้ไปที่สมมติครูชี้ไปที่ชัดชน ชัดชนครูต้องใช้คำอะไร ต้องใช้ the ใช่ไหม คือเจาะจงนักเรียนคนใดคนหนึ่งในห้องจะใช้ the แต่ถ้าไม่เจาะจงใครก็ได้ไปลบกระดานให้ครูที ครูจะใช้ a อันนี้ง่ายๆนะ อันนี้หลักเกณฑ์ง่ายๆนะคะ มาดู ต่อไป ถ้าสมมุติว่า ant ant มด a ขึ้นต้นด้วยอะไร a ขึ้นต้นด้วย a นะคะ เห็นไหม เห็นอะไรไหมคะ a เป็นสระไหมลูก a เป็นสระและออกเสียง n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  คือตัวออ่างเป็นตัวพยัญชนะต้นใช่ไหม ant มด ง่ายๆเลย อะไรคะ ข้างหน้าคือ an ใช้ an an ant นะคะคำไหนอีกอ่ะ I N K โอ้ไม่ได้ ใช้คำว่า orange orange แปลว่า ส้ม เราจะใช้คำนำหน้าคือ an orange ใช่ไหม เพราะมันคือ a e i o u และออกเสียงออ่าง แต่นักเรียนคะ ถ้าสมมุติ ครูให้คำนี้ล่ะ Umbrella Umbrella คืออะไร Umbrella คือ ร่ม ตัว U ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ออกเสียงอะไร Umbrella อใช่ไหม ออกเสียงอ เพราะฉะนั้นข้างหน้าคืออะไร ข้างหน้าคืออะไรคะ ก็ต้องเป็น an เหมือนกันนะคะ แล้วถ้าเป็นคำนี้ล่ะ ถ้าเป็นคำนี้นะ รู้จักไหม เด็กรุ่นนี้ทันไหมลูก รู้จัก MP3 ไหม MP3 คือเครื่องเล่นเพลง สมัยก่อน ถ้ายุคครูครูทัน แต่ถ้ารุ่นนักเรียนไม่แน่ใจว่าทันไหม MP3 คือเครื่องเล่นเพลง คำนี้ล่ะ หนูจะใช้ a a หรือ an หนูใช้ A หรือ an M มีไหม มีอยู่ใน A E I O U ไหม ไม่มี แต่ อันนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่า M P 3 3 คือ 3 นะ เห็นไหมคะ ออกเสียงอะไร ตัวนี้ออกเสียงอะไร ออกเสียงด้วยออ่าง ใช่ไหม ครูบอกว่าไง A E I O U เราแทบจะไม่ต้องดูเลย คำไหนออกเสียงออ่าง จะต้องใช้ an ถึงจะขึ้นต้นด้วยตัว M ก็ตาม แต่ออกเสียงด้วยออ่าง hour คำนี้ hour ขึ้นต้นด้วยอะไร ตัว H ใช่ไหม ออกเสียงยังไง ออกเสียงว่า hour ขึ้นต้นด้วยอะไรลูก ขึ้นต้นด้วยอะไร ออ่าง พยัญชนะต้นคือออ่าง เพราะฉะนั้นคำนำหน้าต้องใช้ a หรือ a หรือ an ถูกต้องค่ะ an ต่อมามาดูคำนี้ UFO UFO รู้จักไหม ใครเคยเห็น UFO มีไหม มีใครในที่นี้เคยเห็น UFO ไหมคะ วิธีอ่านก่อน อ่านว่า U F O ใช่ไหม ตัวนี้เป็น U อ่ะครู U ในที่นี้หนูเห็นหนูตอบได้เลยไหมว่าเป็น an ตอบได้เลยไหม แต่ดูดีๆ ขึ้นต้น ใช่ขึ้นต้นด้วยออ่างไหมคะ ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยเสียงออ่าง เพราะฉะนั้น ใช้ a หรือใช้ an เอ้ยใช้ a หรือใช้ an ต้องใช้ a UFO สรุปง่ายๆ ครูบุ๋มสรุปให้เลยนะ สรุปง่ายๆเลย A กับ an จะใช้ an ก็ต่อเมื่อคำที่เราอ่านคำแรกออกเสียงออ่าง แต่ a ใช้คำที่เราออกเสียงพยัญชนะตัวแรกใช้กับคำที่ไม่ใช่ออ่าง อะไรก็ได้ ชอช้างคอควายยอยักษ์อะไรก็ได้ แม้ ถึงแม้ว่าที่เราจำมาตลอดเลยคือสระภาษาอังกฤษคือ A E I O U ใช่ไหม ถ้าเจอคำพวกนี้ให้ใส่ an ทันที ไม่ต้องจำค่ะ ไม่ต้องจำ5ตัวนี้ หนูไม่ต้องจำ5ตัวนี้นะคะ หนูจำแค่ออกเสียงอกับไม่ออกเสียงอแค่นั้นเองนะคะ ส่วน the ล่ะ the ใช้ยังไงอย่างที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้ the จะใช้ก็ต่อเมื่อเป็นคำนามที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้น the ใช้กับคำนามที่เฉพาะเจาะจงนะคะ ยกตัวอย่างประโยคหนึ่งประโยคของการใช้สองอันนี้ว่าแตกต่างกันยังไง สมมุติว่าอยู่ในห้องเรียน สมมุติตอนนี้เราเรียนอยู่ในห้องป.5 ของเรา นักเรียนกำลังเรียนกันอยู่เลย ครูถามว่า do you have ครูอยากจะยืมปากกานักเรียนหน่อยอะครูอยากจะยืมปากกานักเรียนคนใดคนหนึ่งหรือปากกาอะไรก็ได้อะใครที่นั่งอยู่หน้าโต๊ะครู ใครที่อยู่ใกล้ครู ครูบอกครูขอยืมปากกาหน่อยแท่งไหนก็ได้ ถ้าครูบอกว่าแท่งไหนก็ได้ ครูจะใช้อะไร ใช้อะไรลูก pen ดูก่อน pen อ่านว่า pen ปากกา pen คือพอพานใช่ไหมพอพานใช่ออ่างไหมคะ พอพานไม่ใช่ออ่างแล้วพอออ่างก็ไม่ใช่พอพานใช่ป่ะ pen เราต้องใช้ a แน่นอน แต่เราจะใช้ a หรือใช้ the เพราะ the จะไม่แยกออ่าง ครูบอกว่าแท่งไหนก็ได้ เจาะจงไหมคะ แท่งไหนก็ได้ไม่เจาะจง เพราะฉะนั้น ต้องใช้ a pen แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ครูบอกว่า ที่ครูถามนักเรียนว่า Do you have the pen the อันนี้นั่นหมายความว่าฉันจะเอาปากกาอันนั้น เธอต้องให้ฉันยืม ใช่ไหม อันนี้คือเจาะจง the ใช้กับเจาะจงนะคะอ่ะมาดูในใบงานของเรา Coconut Coconut คืออะไร Coconut ก็คือมะพร้าวนั่นเอง Coconut ใช่ออ่างไหมลูก Coconut ไม่ใช่ออ่าง This is ใช้ a ใช้ a หรือใช้ the ใช้อะไรลูก A coconut นะคะ อันนี้ครูจะเฉลยไปเลยนะ อันนี้ใช้ a the coconut This is a coconut ใช่ไหม หนูเห็นไหม the coconut อ้าว แล้วทำไมข้างหลังมันใช้ the อะครู ข้างหลังมันใช้ the อะเราควรทำยังไงดี มันคืออะไร the coconut คือเรารู้แล้วใช่ไหมว่า นั่นน่ะเป็นมะพร้าว แต่มะพร้าว อันนั้นน่ะ is in basket เรารู้แล้วว่าเขาให้ the มา เรารู้แล้วว่ามันควรจะอยู่ที่ไหนใช่ไหม ใส่อะไร the ใช่ป่ะ มาดูข้อ 2 This is a boy เขาบอกว่าคือ a boy ใช่ไหมคะ แล้ว มันมี boy มาอีกอะมันมี boy มาอีกแล้วอะควรเติมอะไรคะ เขาบอกว่านั่นคือเด็กผู้ชาย และบอกว่าแต่เด็กผู้ชายคนนั้น has the bicycle คือเรารู้แล้วไง เรารู้แล้วว่าคนไหนใช่ไหมคะครูเฉลยไปเลยนะ ต่อไปครูเฉลยเลยนะคะ ข้อ 3 เหมือนกันเลย ดู umbrella ออกเสียงอะไร umbrella ออกเสียงอะไรลูก ออกเสียงออ่าง ออ่างก็ต้องเติม an ใช่ไหม ข้างหลังเหมือนเดิมเลย รู้แล้วว่า umbrella is pink นั่นน่ะร่ม แต่ร่มมันนั้นน่ะสีอะไร สีชมพู That is refrigerator คืออะไร ตู้เย็น อันนี้คือตู้เย็นนะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่รู้คำศัพท์นักเรียนเปิดหาในพจนานุกรมใน dictionary ของนักเรียนได้นะคะ ตู้เย็น อ่านว่าอะไรนะ เมื่อกี้ครูบอกว่าอ่านว่าอะไรนะลูก refrigerator ใช่ไหม re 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 คือรอเรือ รอเรือใช่ออ่างไหม ถ้าไม่ใช่ออ่าง อันนี้ก็ต้องเป็น a There is pork in pork คือเนื้อหมู เนื้อหมูอยู่ในตู้เย็นเรารู้หรือยัง รู้แล้วมันก็คือ the นั่นเอง ต่อไปข้อ 5 This is girl ตัวนี้คืออะไร girl ตัวนี้ girl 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 คือกกกกใช่อหรือไม่ กอไก่ไม่ใช่ออ่าง เพราะฉะนั้นต้องใส่ a นะคะ แล้วก็ รู้แล้วพอรู้แล้วว่าคนไหนก็ใส่ the ให้เขาว่าเขาใส่เสื้อตัวใหม่นั่นเอง ต่อไปข้อ 6 This is apple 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 app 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 คือออ่าง ออ่าง ใส่อะไร ใส่ an ลงไป เมื่อรู้แล้วใส่ the นั่นเอง in the bucket นะคะ ต่อไปข้อ 5 ข้อ 7 ข้อ 7 That is ox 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 คือออ่าง ออ่างก็คือ an นั่นเอง เมื่อรู้แล้วใส่ the field เพราะว่า ox ตัวนี้อยู่ในอะไร ในสวนนะคะ ในสวนในป่านะ ต่อไปข้อ 8 อยู่ในสนามหญ้านะคะ อยู่ในสนาม ox ก็คือวัว ต่อไปค่ะ ข้อ 8 That is house house คือบ้าน house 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 คือฮอนกฮูกฮอนกฮูกใช่ออ่างไหม ไม่ใช่ออ่าง เพราะฉะนั้นต้องใส่ a เข้าไป a house This is a house เมื่อเรารู้แล้วเราก็ใส่ the ต่อไป chair chair คือเก้าอี้ chair คือเก้าอี้ chair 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 ชอช้าง ช้าง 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 ใช่ออ่างหรือไม่ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นต้องใส่ a a เสร็จแล้วเรารู้แล้วเราต้องทำยังไง ใส่ the ให้มัน เพราะว่า the chair is brown เก้าอี้ตัวที่สีน้ำตาลน่ะ เออ เรารู้แล้วว่าตัวไหนใช่ไหม ต่อไปข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ Parrot that is a parrot parrot คือนกแก้ว แพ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 พอพาน พอพานไม่ใช่ออ่าง แต่ parrot ตัวที่สวยๆนั่นเราใช้คำว่า the นั่นเอง ไหนใครไปพร้อมครูแล้วทัน เสร็จแล้วตกแต่งระบายสีสองหน้าให้สวยงามนะคะ ตกแต่งระบายสีสองหน้าให้สวยงาม หน้านี้ตกแต่งให้สวยงามนะ รูประบายให้สวย หน้านี้ข้างล่างตกแต่งให้เรียบร้อย ใครที่ไม่ทัน ใครยังทำตามครูไม่ทัน เดี๋ยวครูจะทำหน้านี้ไว้ให้และนักเรียน ดูตามนะคะ เอา นักเรียนดูตามและทำตามครูได้เลย ใบงาน2หน้านี้นะคะ 5 คะแนนนะคะ ส่งครูวันจันทร์ที่จะถึงนี้ วันจันทร์ที่เอาใบงานมาให้ครูตรวจ โดยกำหนดส่งก่อนที่จะมาส่งครูคือวันพฤหัสบดีตามที่ครูแจ้งเข้าไปในไลน์แล้ว ถ่ายรูป2หน้านี้ที่นักเรียนทำเสร็จ ส่งให้ครูในไลน์กลุ่มก็ได้ หรือไลน์ส่วนตัวครูก็ได้ ใครส่งมาภายในเวลาที่กำหนดครูให้เลย 5 คะแนนนะคะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเรียนกันในรายวิชาสังคมศึกษา และเดี๋ยวครูจะเอาคลิปลงให้ในตอนเช้า แล้วก็ให้นักเรียนเรียนตามครูนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ